ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษแต่อยากเรียนอินเตอร์มีวิธีหรือเปล่า มี วันนี้มีคำตอบด้วยอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านล่ะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไม่ผิดนะครับที่ที่เราสักคนหนึ่งไม่ได้มีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดีมากนัก แต่ว่าวันหนึ่งเราคาดหวังว่าเราอยากจะมีทักษะภาษาอังกฤษที่ดีที่สื่อสารได้ อืมในการเก่งหรือไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นคือน้องมีโอกาสได้ฝึกหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเอากว้างๆก็จะมีวิธีมาแนะนำอยู่ สองสาม อย่าง อันที่หนึ่งคือพยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ โอ้ยากทีนี้ทำยังไง สังคมที่ใช้ภาษาอังกฤษหมายความว่าสังคมที่น้องกำลังจะเข้าไปหรือหลักสูตรที่น้องกำลังจะเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็เลือกแบบที่เป็นนานาชาติไว้ก่อนก็ได้ ทีนี้นานาชาติก็จะมีอีกหลายเลเวลเหมือนกัน บางที่นานาชาติก็จะอุดมไปด้วยเพื่อนบ้านเรานะครับพม่าบ้างจีนบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในขณะเดียวกันบางที่นานาชาติที่มันมีความเป็นนานาชาติจริง ๆ มันก็จะมีความหลากหลายของเชื้อชาติ เออไม่ใช่แค่ฝั่งเอเชียบ้านเรานะครับ มีฝั่งอเมริกาก็มีฝั่งยุโรปก็มีหรือแม้กระทั่งตะวันออกกลางอย่างเงี้ย ซึ่ง ก็จะแนะนำให้ไปดูหลักสูตรหรือว่าสถาบันที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะครับน้องจะได้ใช้ภาษาอังกฤษโดยอัตโนมัติ อืมเชื่อเถอะว่าในทุกๆวิชาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย น้องจะไม่สามารถจับกลุ่มอยู่กับแต่คนไทยได้แน่นอน เพราะว่าถ้ายิ่งสัดส่วนของเด็กต่างชาติยิ่งเยอะ น้องก็จะมีโอกาสจับพลัดจับผลูได้ไปเจอเพื่อนต่างชาติค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็จะทำให้เราได้สามารถฝึกภาษาอังกฤษแบบนอกห้องเรียนได้นะครับอ่ะอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็เลือกหลักสูตรที่เป็นภาษาอังกฤษสิอ่ะก็ถ้าเกิดว่าอยากจะ เติบโตขึ้นในสายงานภาษาอังกฤษนะครับ ก็อาจจะต้องเลือกหลักสูตรที่มีความลึกในภาษาอังกฤษอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นคณะทั่วๆไปก็จะเป็นอักษรศาสตร์อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นของจุฬาลงกรณ์ก็เป็นอักษรศาสตร์ หรือก็จะมีหลักสูตรศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษในมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่าในหลักสูตรนั้นๆเนี่ย น้องจะมีโอกาสได้เจอคนต่างชาติเยอะน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เช็คได้ที่หน้าเว็บของมหาลัยหรือหลักสูตรนั้นๆนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วใจความของภาษาคือการได้ฝึกใช้ครับ ภาษาเป็นทักษะอย่างหนึ่งครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึกใช้มันจะหายไป ดังนั้นถ้าน้องไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษวันนี้ไม่เป็นไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าน้องต้องการจะเก่งภาษาอังกฤษในสุดท้ายก็ต้องเอาตัวเองไปไว้ในสังคมนั้น และสาม คำถามคือพี่ ก็อยากเก่ง แต่ว่าความรู้เท่านี้จะเข้าไปยังไงก่อนอ่ะสามก็ต้องเลือกหลักสูตรที่เขามี intensive course ให้อืม intensive course คืออะไร intensive course คือสมมุติว่าน้องสอบเข้าไปด้วยวิธีอะไรก็ตาม แล้วปรากฏว่าคะแนนภาษาอังกฤษมันไม่ค่อยได้ คะแนนภาษาอังกฤษอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์โอเคเขาก็จะรับแหละครับ แต่ว่าเขาก็จะมีคอร์สปรับพื้นฐานเข้มข้นทางภาษาให้ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคอร์สเนี้ยก็จะเกิดขึ้นก่อนเรียน ทำให้อย่างน้อยน้องมีภาษาทักษะในการฟังพูดอ่านเขียนเบื้องต้นที่จะพร้อมไปเผชิญวิชาต่างๆ ได้ และข้อสุดท้ายคือแถม ถ้าน้องไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่เป็นไรย้ำอีกครั้งไม่เป็นไร หลังจาก